สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Wiwean Channel นะคะ คลิป random สั้นถามมาตอบไป สิ่งที่รอคอยอยู่ในตอนนี้จะประสบผลสำเร็จหรือไม่ ไม่ว่าคุณจะรอคอยเรื่องอะไรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน ความรัก หรือคุณรอคอยอะไรก็ตาม สิ่งนั้นคุณจะได้รับนะคะ ซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลา perfect timing อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะได้รับ มันอาจจะมีความขัดแย้ง มีความนิ่ง ความเงียบ ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือตัวคุณเองนั่นแหละที่ช่วยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในการจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันจบลงไปด้วยดี จบลงอย่าง happy ending ทุกสิ่งทุกอย่างจะเคลียร์ชัดเจน สิ่งที่คุณคิดว่ามันจบไปแล้ว มันไม่สามารถเป็นไปได้ ขอให้มีความหวังไว้นะคะ สามารถเป็นไปได้แน่นอน อาจจะเป็นข่าวทางไกลก็ได้นะคะ ที่คุณรอคอย ซึ่งตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง แต่ให้มั่นใจได้เลยว่า ความอุดมสมบูรณ์ ความสุข รออยู่ข้างหน้านะคะ สิ่งนี้รอคุณอยู่ เป็นสิ่งที่คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ที่คุณจะได้รับทั้งความอุดมสมบูรณ์ ความสุข และความมั่นคงในชีวิต ขอให้คุณรออย่างมีความหวัง รออย่างมีความสุข และเชื่อว่าสิ่งนั้นคุณจะได้รับแน่นอน นางฟ้าแนะนำว่าช่วงเวลานี้อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เป็น perfect timing อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่ควรจะได้รับ ดังนั้นให้คุณเรียนรู้จากประสบการณ์ที่ผิดพลาด ให้คุณออกไปข้างนอกบ้าง เพื่อที่จะได้มองเห็นสิ่งใหม่ๆ เพื่อที่คุณจะได้รู้สึกไม่อึดอัด เพื่อที่คุณจะได้มองโลกทัศน์ได้กว้างไกลและมีความสุขได้มากขึ้น ขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วทำความฝันให้เป็นจริงได้นะคะ ความฝันของคุณสามารถเป็นจริงได้ ถ้าปัจจุบันของคุณมีความสุข ขอให้เกาะโอบกอดอารมณ์ที่ขุ่นมัวของคุณไว้ อย่าให้อารมณ์ขุ่นมัวปรากฏออกมา ขอให้เป็นแต่อารมณ์ที่มีความสุขสดใสร่าเริงนะคะ คุณเป็นผู้ให้มามากมายแล้ว ต่อไปนี้คุณจะได้เป็นผู้รับบ้าง คุณเหมือนกับคนที่ดูดีมีความสุขตลอดเวลานะคะ ใครมองเข้ามาก็เหมือนกับเขารู้สึกว่าอยากจะเข้ามาคบหาสมาคม ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดู Random EP ขอให้เพื่อนๆที่เข้ามาดู Random ทุกคนมีความสุขสมหวัง และคุ้มค่าในการรอคอยสิ่งที่รอคอยประสบผลสำเร็จทุกผู้ทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ